สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันนี้แล้วครับผมเมื่อนี้เรามายามกุ้งครับ ที่มาใส่ไว้แต่หมู่บ้านนี่เนาะ
ไปตรงว่านนี่
วันนี้เราก็เลยมายามกุ้งนะครับอ่ะโอเคครับไป
นี่แหละครับไม้แรกครับผม
ลงไป
โอ้ยตายน้ำมันนี่ขึ้นอากาศหนาวเดี๋ยวมันนี่
เดี๋ยวให้นุ่มกัดลงไป ไม้นี่ไม้ พิเศษ ไม้พิเศษทุกไม้วะ
คือมันเนาะหากินเกาหลีเลย
เดี๋ยวเอาทั้งนี้ทั้งนี้ เอามีรุ่นครับมีรุ่น <coughs> ยกหนึ่งสองสาม มีบ่มีตัวบ่
ฮึบโอ้ดินแล้วครับน้องๆแล้วครับ
อู้ชุดเจิดเดี๋ยวล่าง
โอ้ ย โอ้ยากแล้วครับ
ล่างกัน โอ้โห อ่านหน่อย
โอ้หมกครับ
ตัวแกมแกมแกม
นี่ละไฟนี่มันสุดยอด
แก้วแก้ว อู้ครับพี่น้อง มีแต่กุ้งครับนั่นเนี่ย
โอ้ ยบึงครับผม
อ๋อทั้งป่าทั้งกุ้ง เดี๋ยวเอาเนี่ยเอา
มึงทางผีแม่
นี่
ทางเผียมึงทางพี่น้องมึงทางเผีย
แม่ มึงเนี่ย มัน
เดี๋ยว
โอ้โห เอา
จะไปท้ายซักๆตอนกลับบ้านครับจะได้เอาแค่ถ้วยให้เบิ้ง
หมายแรกครับหมายแรก ย่างจังเลยมาก่อน
นะครับ เบิ้งพี่น้อง
ทั้งกุ้งทั้งปลาถั่วไงนึงครับแหม
ถ้วยนึงเลยครับผม
เอาครับไป
ปลาหมกแซ่บๆครับผมมกเรามาขึ้นเนี่ย
สุดยอดสุดยอดครับ โอเคครับตามไป
ครับผมพุ่งไม้22ครับผมยังมาเรื่อยๆไม่ได้ไกลกันครับ
ตัว ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> เอา ไปเบิ้งไม้รับประกันครับไปเบิ้งไม้รับประกันเนี่ยคันบ่ได้ เสียทีลงน้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนฉีดลงก่อน <laughs> ผมอะไร
เดี๋ยว <laughs> ผู้ใดใช้ผู้นั้นน่ะ พยายาม โอ้โห
ดีครับ
มัน
เอา
หลังแรกกับมันแล้วครับพี่น้อง บ่อยากเสือเลยว่าไม้จังสี่สีมี
มันง่ายกันดีเนี่ยไปเนี่ยไม่ใช่นั่น
ตอนมีการมาลักง่ายไม้กันตอนนี้
ผมไปเสียเจ้าหัวบ้านก็ถือก็ถือว่า
เอา ไกลวะเนี่ย
เนี่ยนี่นะนี่นะ
ครับไปตามไปครับ โอ้ ส่งหอนแล้วจังไหนขึ้นมาหนาวอีกเนาะเนาะนี่เนาะ เป็นตั้งในอากาศเกาหลีนี่
ตอนจะย่ำบายหรอตอนแรกมากกับหนาวเขา
เอาคือบ่วางไว้ถือไปยังไงเถอะ นี่มันก็ถือกลับขึ้นบ่ โอ้ความคิดดีใช่ปะ
นะครับ ไอ้สองของเขา จะบอกสำคัญนี่เลยมึงนี่กันเลย
เอาไป คือฟังไหนล่ะ
คุณแล้วครับ
ฟังเก่าฟังเก่าเนี่ย
มึงไหนเนาะคือมันว่าหมาอยู่เนาะ
จัดไปจัดไป เอายกขึ้นมา
ก็ถึงก็ตันไปคิดว่า
ตันบ่ โอ้เอาบ่แพ้บ่แพ้
ครับผม
บ่แพ้บ่แพ้
อยู่ไม้แรกก็ได้วะ
เอาล่าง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 ก่อน
โอ้มันกุ้งหลายอยู่เนี่ย
ล่างไงนี่กันนี่ไหมก็น้ำตกเลยไหม
มันตกว่ะโอ้เจ๋ว
นั่นแหละ อยู่ไม้แรกบ่ได้เนาะ ตอนก็ได้เยอะได้กินอยู่
อยู่ไม้แรกก็ได้วะ โอ้ถูกเก่งเลยถ้าจะแตกหมดสิบเวียครับ
นะ
โอ้ย
เอามาเบิ่งกันครับดู
บ่คักปานใดครับไม้นี่
อ๋อ
พอได้เติมกันอยู่ครับโอ้ยเนาะ สวยหน่อยนึง้
โอ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ แต่มีอยาก10หลังที่เป็นจังไดเหนียว
โอ้ย10 ลังกินมาหมดแล้ว
อันนี้แค่2หลัง3หลังเนาะ
มาครับมาสุดท้าย
ไป
ย่างไก่อยู่เด้อบาท
เอาเดี๋ยว
โอ้ยฟาร์มงัวพุ่น
อ่ะ เอาเบิ่งหมายสุดท้ายนะครับมันติมันนี่วะ มันติมันก็ยังหมายแหลกเข้าบ่ครับ ไม้บางไม้เข้าเนี่ยโอ้ น้ำใสดีเว้ยมันนี่ เอาย่างไปไกลนะครับ ตัวลงใกล้ๆนี่ก็ได้ตัวนี่ นี่ครับกุ้งเขาอยู่นี่ครับ กุ้งเขาอยู่นี่ครับ อันนี้คือเป็นแต่เงียบๆแท้เป็นจังไหนเนี่ย ใช่ยังสี่แหล้วเนาะ
โอ้คือมันเม็ดใช่ละ
คือเป็นเงียบๆเอาลองมึงดู
คือจักงู
โอ้เงียบเงียบเงียบ
เนี่ย
โอ้บ่เงียบเด้เอาได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ยยังถืออยู่
เอานี่กัน
ได้ก้อยอยู่ นอกจากฝรั่งก็ได้ก้อยนึงเนี่ยก้อยใหญ่อยู่ดอก
ใครแน่อยู่ครับพี่น้องใครอยู่กลุ่มมิจะกุ้งกันแหละ บ่าบ่มีอะไรไปเลยแต่กุ้งไรครับกุ้งไร เดี๋ยวเราสั่นมือให้ โอ้เอา แล้วแรงอยู่แล้วแรงอยู่ครับ เอาพิษ
ตามนั้นก็แล้วแรงอยู่
หลังนี่มันจะขาดมันบ่
ห่าง
ขาดมัน
ขั้นโยกขั้นห่างนี่ขั้นนี่
โอ้เอาแล้วเอาแล้วครับ มือนี่มาแล้วมาหลายมาหลายผมมาแล้วมาเลย โอ้ หายเบิ่งดอกซา ซากุระต้นเก่าดีละ มือเขาจะไปไม้หนานะครับไป ไม้ไหม
เมืองก็จะไปไหมครับเมืองมาใส่หม่องครับ
ไปเบิ่งกันว่า สิไปใส่ไม้ใดเนาะ
โอ้มันนี่ขึ้นหนาวตัว
โอเคครับมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เป็นองศามื้อนี้
ไปฮอดปุ่นไปฮอด
ครับสวัสดีครับ
ห้องฮอดบ้านเขาก่อนเนาะที่ ไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าปรุงอาหารเมนูอะไรดีเนาะโอเคครับครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาฮอดโรงงานแล้วนะครับ มาฮอดบ้านแล้วก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ที่เขาไปใส่มาเมื่อกี้นี่เนาะ นะครับ ว่าเขาจะได้หน่อยได้หลายสำเร็จนะครับ พาดครับไม่อยากฝาก <laughs> สามหลังเลยนะครับ พูดอะพูดอะ บ่แม่นโลพอดีครับกุ้งเป็นโลพอดีเนาะ ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ
เรียบร้อย
สามหลัง
ไม่ลองหรอกเจ้า
แก้วครับเดี๋ยวพอเบิ่งเขาสิปรุงเมนูครับเขาสิทายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะว่าเขาสิเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะ ครับผม มาฮอดแล้วก็ตอนนี้เขาก็สิเรียกปลาเรียกกุ้งออกจาก กันเนาะเอา ปลาว่าที่มกหม้อครับพี่น้อง กุ้งว่าที่ก้อยก็ล่ะไม่ แซ่บก้อยค่อยแซ่บครับเที่ยอื่นบ่แซ่บดอกกุ้ง เอามาทายเบิ่งอันนี้พี่น้อง เบิ่งปลาด้วยปลาเตรียมถ้วยไป
นี่ครับ กุ้งกำลังเลือกมากครับผม
กุ้ง
ครับผม
ปลาเตรียมถ้วยครับปลาที่มกหม้อครับ
อันนี้ปลาครับโอ้นี่ปลาที่เกาหลีนี่มันสุดยอดจะเด้
โอ้ ปลาที่มกหม้อเรียกปลาเรียกกุ้งออกกัน
ครับผม ปลาครับกุ้งครับ
นี่มาตะเวนอยู่ว่าหันจะคำ
มาตะเวนอยู่ในเห็ดคำ
ถ้าน้ำเบรกน้ำเบื่อครับอยากน้ำเบรกน้ำเบื่ออยู่
เมียน
ไม่อยากบ่ถือ
ยากตายแต่เดียวเดียวแหละเขาว่าชีวิตคนเฮา
เบิ่งตัวเบิ่งก่อนครับพี่น้องโอ้ตายหมด
เนี่ย เมียยาได้ทศได้มาแต่ละตัวนี่เขาว่า นี่ครับพี่น้องครับ บานี่นะครับแซ่บแซ่บมันมีแต่แม่ไข่ได้เนี่ย นะครับมันไข่เต็มท้องมั้งนะ อันนี้ก็กุ้งครับผม กุ้ง ครับ เมื่อเอาพี่น้องอันนี้ครับวันนี้ก็ว่าเป็นวันหยุดเนาะครับมื้ออื่นก็หยุดเสาร์อาทิตย์
เรียก เรียนว่าที่ออกไปล่าอีกครับพี่น้อง
มื้ออื่นสิไปล่าอีกมื้ออื่น
เรียกไปล่า
บ่ทันฮู้เป้าหมายอยู่บ่ทันได้คิดอยู่ครับ
เสียวด่างได้ไปลงมาเนี่ยมือกันทั้งด่างทั้งรอบเนาะสั่งรอบมันอยู่มันได้มาแค่วันนี้ตาผู้ปังเปิดมือผมมาวันนี้
อืม อืม
ไปใส่ มีอันนี้มีสามดังมีสามอันหลังยังได้ซ้ำนี้เนาะ
อืม
ก็เลยไม่อีก10 อันเป็น13 อันเนี่ยโอ้ย ขายครับพี่น้องมันเนี่ย ก็เลยอยากกินบ่ขายหรอกก็เลยอยากกินทักมาเลยครับส่งมากินเลย
อืม ส่งไปให้กินเลยครับในเกาหลีครับผมใครอยากกินนี่
ส่งมาเลย
ทักมาครับคอมเมนต์มาครับผม
ขอไปกดติดตาม
ครับไปกดติดตาม
กระดิ่งความ
ครับกดกระดิ่งพร้อม
นะครับคอมเมนต์มาว่าเมื่อไอ ติดตามมาเด้อว่าสันผมจะส่งปลาส่งกุ้งมากินเลย
ครับ แมนแมนครับพี่น้อง ส่งติดตามมาส่งหยังมาเนี่ยครับส่งที่อยู่มาเนี่ยถ้าได้หลายส่งไปให้กินครับพี่น้องในเกาหลี
เบอร์บัญชีธนาคารได้หรือเปล่า
คลิปนี้นี่ ขอแค่ ยอดผู้ติดตามอีก20กว่าพอนะครับคลิปนี้
ครับผม ติดตามไว้ครับเดนแดนชาแนลครับผม
ชายแดนชาแนล
ชายแดนชาแนลครับติดตามไว้ครับ เดี๋ยวส่งไปให้พี่น้องทางเกาหลีนะครับคนน้องพี่น้องคนไทยนะ มาจากบ้านเฮานั่นแหละอีสานน้ำกัน
แชร์ลงกลุ่มให้หน่อยเด้อ
แชร์ลงกลุ่มให้ครับ
กลุ่มไหน บ่รู้ว่ามีกลุ่มตรงนี้เนาะผมก็บ่ไปโซเชียลตัวไหน
ครับ <laughs> เดี๋ยวนายพรานสิไปหามากะ ได้หลายกะสิแบ่งให้พี่น้องกินนำครับผมส่งที่อยู่ที่หยังมา แชร์กันเข้ามาติดตามกันไว้
โอเคครับรอตอนเบิ่งตอนเฮาปรุงแล้วเนาะพี่น้อง
ครับผม
กำลังเรียกใช้เวลาโดนจังหน่อย
เดี๋ยวถ้าปรุงแล้วสิถ้าทำอีกเทื่อนึงนะครับผมเดี๋ยวจะส่งไปสู่ฟัง
นี่ครับพี่น้องโอ้ ก้อยกุ้งครับกุ้งเต้นเลยครับ ตัวว่าไงตรงไง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ไทยเองช่องเองกินเอง เอาก็ ชิมดู
ชิมบ่
เสียงกอดชิมนะครับ
เอ้ย ไปหามานี่ยังเมย มึงครับพี่น้อง
กุ้งมันเป็น
เส้นหอมหัวแดงพร้อมตัวนี้
สด
สดสดสด
คำหนึ่งคำหนึ่งเปลือง
มึงครับผมโอ้ย
แหมคำใหญ่แต่ว่า
คำใหญ่เหรอวะ
เอาคำใหญ่เลยเอาคำใหญ่เอาคำใหญ่
นี่ครับพี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
มึงเด้อ
เอา
มึงพี่น้อง อู้สดๆเลย
เอา บู แม่งบ่ตาย
ยิงในปากเลย
แก้ว
ต้องกิน
เอากินผักเนาะ
โอ้
ฟินเลย ฟินเลยวะ
เจ้า
เอาโอเคครับเจอกันไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องสีเลย
นะครับนี่เมนูต่อไป เมนูต่อไปคือหยังนี่แป้งเต็มอยู่นี่ จะบอกได้ว่า
แป้งชุบกุ้ง
กุ้งชุบแป้งทอด
แป้งชุบกุ้ง
เดี๋ยวดูส่วนผสมนะครับ นี่ไปหากุ้งมา
แป้งเนี้ย
ก้อยกับก้อยแล้วก็เจ้าสีเฮ็ดเองแล้ว กุ้งชุบแป้งทอดครับเดี๋ยวเบิ่งส่วนผสม ใส่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมเอา
ใส่ไข่ นิดนึง
ไข่แป้ง
ใส่แป้งกับยังอีก
ประกาศกิน
ทอดเลย
โอ้ยนี่มีตัว
อุ้ย
นี่ผมไม่
ยังบ่ตายกุ้งยังบ่ตายกุ้งสดเพิ่น
กุ้งสดมันนี้เชื้อโรคไม่ทำงาน
สีขาว
มันนี้เชื้อโรคไม่ทำงาน
เอาข้างนี้ครับ
รถมันเปลี่ยน
อันนั้นปลาเขายังอยู่ให้ยังกินปลา
มองแล้ว
ปลาให้ยังกินปลา
พี่อยากทำอะไรอ่ะ
เราจะเชฟแล้วเนาะ
เอาคือมาใส่ไปอีก
ใส่ไปอยู่
เราคือเห็นกูมาดิ
มือมาใส่ไม้ไหม
อยู่ใส่แถวๆนั้นนะ
อ๋อ
แป้งชุบกุ้ง
จุบ กำลังคนนะครับเดี๋ยวเบิ่งตอนหน้าตาตอนมันเสร็จนะครับ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ เบิ่งหน้าเชฟด้วยครับเด้อ
กุ้งชุบแป้งทอด
แป้งชุบกุ้งทอด
สูตรไหนเนี่ยสูตรไหน
สูตรสุรินทร์
สูตรสุรินทร์ แป้งชุบ กุ้งทอด กุ้งห้องลายอยู่ด้วยนะ <laughs> คือมีแต่แป้งเนี่ย
เฮ้ยต้องการคนกินผม
สูตรนี่มั้งครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมารีวิวกัน
ใส่หม้อ
ว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ
ใส่หม้อใส่กุ้ง
จังไหนก็ไปหามาแล้วเฮ็ดกินทุกอย่างเลย
โอ้ยมันมีสามอันเนี่ยพี่
เฮ็ดกินเบิดทุกอย่างทั้งแนวแล้วครับ
เนี่ยเราสั่งมาบนน้ำหอดอยู่เนี่ย
กุ้ง เอาลองมือสูตรนี้ก่อน
ผมอยากได้ว่าผมอยากกินแบบชุบแป้งทอดไหม
เพื่อนว่ากุ้ง แป้งทอด
แซ่บแบบเป็นทอดบ่ต้องใส่แป้งหลายไหมทอดกินกับตำบักหุ่งไหม
เรียกว่าแป้งชุบกุ้งทอด
อู้คักว่ะ
น่ากินครับน่ากินครับ
ไปกินอยู่นั่นเลย ไปงมหอยบ่มื่น เดี๋ยววะ
ไป
ไว้ก็จะได้งุ้มมือเนี่ยเอาทุกอย่าง
อยู่ อยู่ที่
โอ้เดี๋ยว
มองพาไปไหมตะกี้นะ
ได้แล้วเดี๋ยวมาตักให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ
ฮะ
กับเขาซื้อจากร้านไทยมาเลย2
มองปลาไปไหม
อาทิตย์พันเบิด
ไปดิ
ปลาครับ
หาเวลาว่างไป เอา กินกินกินครับกิน
หมูหมูโอ้เรื่องสตาร์เปิดตัวมือเนี่ย
เสียงใจอันรีวิวนี่เบิ่งด้วยเนี่ย
เรื่องสตาร์
กินบ่
มันโอ้เดี๋ยวสตาร์เปิดเรื่องมือนี่โอ้
กินบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
รีวิวก่อนรีวิวก่อน
เบิดเลยนั่น
ไอ้ท่านผู้ชมทางบ้านมันก่อน
คำมาโอคำมาโอ ไปกินคำมันบ่แซ่บก็ว่า
เอาทำยังไงแล้ว เอา
อืม
เบิดเท่านั้นครับ
เบิดอยู่นั่น
โอเคโอเคครับเอาอีพีหน้าพอกันไหมเด้อครับเด้ออีพีนี่ ทำนี่ก่อนครับเพราะว่าเลิกกันแล้วแล้วก็จะได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็สินอน
เพลงเลยครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
มื้อนี้เฮาก็
แต่ว่าขอเวลาจังหน่อยแน่
โอ้ยไปใส่หม้องมานะครับมาเป็นเมนูแบบนี้แล้วครับผม
นับตั้งแต่เดือนนี้ไป
นี่ย่างปลา ย่างปลานี่ก้อยปลาลาบปลา
เพิ่นใส่หนี้เพิ่นทั้งเงิน
แหงกำบักหุ่งตำ
ยืมเงินมา
ครับผม
แตงงามไปอ่ะ
ใส่ ไถนาอีก
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คุณนะ
หมุนบ่ได้เลยตอนนี้
ซิมตำแข็ง
ลาบปลานี่ก็ตำบักแตง
ต้องใส่กันนะ ฟันกูเลยเนาะ
อันนี้ก็ปลาเผาปลาย่างครับผมโอ้ยต้ม
ฟันกูเพราะเลือดเลย
ไถนาแล้วล่ะดีใจแล้วล่ะ
แซ่บๆ
ไถนาขึ้น
พี่น้องทั้งเมียมากระเบิน
แก้ว
มากินข้าวครับ
กินข้าวกินข้าว
นี่ละเซฟครับ
นี่ป่าพอ
มายับเขาลวดแกเขา
เซฟเฮากับหน้าแดงแล้วเซฟเฮาเอ้า
เบิ่งที่เรากินข้าวก่อนเด้อ
ดูนะวิธีการแกะปลา
พอ
นะครับผมของอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ อาจารย์คอมพิวเตอร์เพิ่นว่า
เขาไม่เหี้ยออก
ลาบปลาลาบปลา
ฮะ
เขาไม่เหี้ยออกน้องเขาเปิดเลย
คนเดียว
เปิดเลย
หน้าตาก็ดียี่ดอกครับติดอย่างเดียว
เฮ้ยเอาเลย
เอาล่าง
เออเดี๋ยวน้องโทรหาดอก
โอ้เป็นที่แกะปลาเพิ่นพุ่นน่ะมึงเนื้อปลาดู โอ้มีไข่ไหม
โอ้ไข่โอ้
โอ้ไข่บักใจหรือพุ่นน่ะ
อันนี้
เอ้
รีวิวก่อนรีวิวก่อน
ย
อย่าเด้
เอามาป่วนคนไทยเนี่ยโอ้โหนะป๊อดหน่วยไงเถอะวะ
เดี๋ยว
นมหน่วยไข่เว้ย
แดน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 
แม่ขอใครไหม
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
เอาอย่าง
เพื่อน
ขอบคุณครับผม
มันปรุงยากเลย
เป็นเสียบป่ะครับ
มารีวิว
เออเมืองไข่ปลาครับตักมาห่อนๆสดๆ กำลังสิเข้าปากครับเป่าในเรื่องมันสิลวกปากแก้ว
อืม
เอาปอว่าแต่มันน้ำมันบอกว่า
แก้วครับ
เอาตรงนี้แหละเมื่อกล่องหิวแล้ว
ซ้ำนี่อะไรมือกล้องก็หิวเลยเด้